น้องกายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ ม่อนกับน้องกายจะไปรับตากับยายที่สนามบินนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
ตอนนี้ก็ถึงสนามบินแล้วนะคะกำลังเดินไป หาตากับยาย ไม่รู้ว่าอยู่ประตูไหน หน้าดำมาก หนาวมาก แอร์เย็นมาก ตอนนี้ยังไม่เจอตากับยายเลย อยู่ไหนก็ไม่รู้ ยายบอกว่าอยู่ทางไปห้องน้ำ แล้วทางไปห้องน้ำมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวด้วยนะ จะเจอไหม นี่ก็เป็นทางไปห้องน้ำนะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีก็เดินต่อนะคะ อ้าว เจอแล้ว <laughs> ตอนนี้เจอแล้ว ยายน่าจะจำเราไม่ได้ <laughs> ยายกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะ ยายน่าจะจำไม่ได้ ขอเขาก่อน นี่ตากับยายเหรอ
เราไม่เดินมาเลยมาเห็นแล้วนี่
ไอ้ก่อยคือว่าบอกไอ้ก่อยออกมา
ฮะ นั่งก้อยว่าจักหมองอยู่มา
โอ๊ย ไป
ได้เห็นหน่อยมาก
สบายวะ
สูงไปเฮ็ดกินแต่แล้วมื้อยังสินั่งถึงเนี่ย
อีตาคนอื่นอื่นมันไล่เนาะ อือ ยายคือบอกอีตา หูอื้อ
ไปย่างย่างสูย่าง คนก็โพดเนาะเคียงโอ้ยบ่ได้แถบหมู่เคียงบินตะรวยเอาฝรั่งมาหลายโพดเถอะนะ
อ๋อถ้ามันเชียงใหม่มันก็เป็นรวยอยู่ละ
เขากำลังเที่ยวแล้ว
รวยไปได้ดอก
เฮ้ยบ่แม่นอยู่ขอนแก่นคนก็บ่น้อย
ดิ
เออเนาะพะยะนง
เขากำลังเที่ยวแล้ว
เขากำลังเที่ยวเนาะ
มันสิปีใหม่แล้ว
โอ้ย
บ่ฝรั่งแม่มาหลายโพดแต่อยู่เชียงใหม่นี่มาโพดแต่ฝรั่ง
ผมบ่เคยมาจอดอยู่นี่เที่ยวนี้
คอยไปเด้อ
บ่ต่ำท้ายรถคันนี้
คอยไปเด้อรถหลายปานนี้
เอาเขาให้มาท่านี้ติเธอมา
เอาก็เขาบอกว่าตรงมานี่เนาะ
เอาเหรอ
มึงบอกถนนใหญ่เลย
นี่ว่าแมนเขาให้ตรงไปมันต้องไปเอาบัตรขึ้นเขาไม่ได้ นาเตรียมเงินไว้ว่ามันพ่อ9 นาทีอยู่ติ10 บาทนะ
ได้มีเงินเหรียญ10บ่
เออเอาไอ้แก้ว
เงินไอ้ก่อนอีอ้วนก็นอนอาปากสมอ
ดีค่ะ
น่าไปส่งมุยายไว้จังมาจังน้อยน่าก็ได้ออกมาหาพี่น้องกะอีน้องเก่า
เออแม่นอยู่
จะมาทำน้องกาวนะไม่ก่อยไปยาย
อืมได้ไหมยาย
เสื้อสีนางรถทัวร์
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไป
นั่งเครื่องบินนั่งข้าวเดียว เมื่อยนั่งขาเนาะ
นั่งท่า
ตรงไปแล้วก็ใส่มันแล้วเลี้ยวขวาติ
น้ำก็ว่าได้กินจักเที่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาน้ำให้ตายายกินดู
ซื้อน้ำใส่
อ๋อ มันคือเอาอยู่หม่องใดก็มีน้ำขายมันย่ามนั่นคือบอก
น้ำอยู่ใต้ตีนอีตานะตา
เห็นหมู่เอาร้านหนึ่งถามบ่มีน้ำ
เอาอีตาไม่ได้รัดเข็มขัดมันคือบ่เตียนนะ
เออคือบ่แม่นมันบ่อันนี้
ร้านยายไปซื้อขนมบ่มีน้ำพะนะยายก็เลยขานยางหา
มันบ่มีอันนี้แม่น่ะมันบ่ได้ขี่รถแห้ง
เอาตาบ่กินเด้
โอ้ว่ายายสิกินนะ
กินรถ
อ๋อทาง
เอา
คือซอกแซกซิก
เออ เขาขายซิกแซก
เอ้ยกลุ่มขายดอกมาเชียงใหม่ก็ได้
10 บาท
น้ำก็บ่ได้กิน
10 บาท โอ้ย
บ่ได้กินเอามากินนะ
เออ มึงอีอ้วนหน่อยก็นอนดี นอนดีเด้อ นอนดี
เอาเบียดบิดจะนอนไหล
คนตาเงี้ยวๆโอ้ยข่อยกระบีแม่งสิละยายเสมอ
เลยเป็นหัวตา
กูว่านางเอาแม่ยิ่งนี่
เด็กน้อยอยู่
แม่ยิ่งนี่กูเอาเมียฝรั่ง อันนี้เนาะ
ติดไฟแดงอะ
เขาดำไม่ซื้อดอก
เดี๋ยวมันก็อยู่หม่องที่จะอยู่หม่องนี้ละตา มันก็สิเป็นสะพานไปแล้ว เฮียนก็สิฮกจักหน่อย พุ้นเด้
ฮกหยังล่ะ คือบ่มีเวียก คือว่าพากันเฮ็ดแต่เฮียน
มันเฮ็ดฮกดูดอก เมื่อวานนี่ก็